เตรียมรับมือ พายุไต้ฝุ่นที่กำลังจะกลายเป็นฝนกระหน่ำซ้ำเติมประเทศไทย ใครว่าพายุไต้ฝุ่นจะทำอะไรเราไม่ได้ ถึงแม้พายุจะอ่อนกำลังลงแต่ผลกระทบต่อพี่น้องชาวไทยก็ยังน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดและเตรียมรับมือไปด้วยกันครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนถึงสถานการณ์พายุไต้ฝุ่น คัลแมกี แคลเมอร์กี ซึ่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนกลาง ห่างจากชายฝั่งประเทศเวียดนามประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร โดยคาดการณ์ว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ แต่นี่คือจุดสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามไป หลังจากขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วพายุ คัลแมกี จะไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่จะค่อยๆอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อนที่จะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของภาคอีสานเลยทีเดียว และแน่นอนว่าผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภาคอีสานเท่านั้นในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลก็จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้เช่นกันครับ เตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนให้พร้อมนะครับพี่น้อง สิ่งที่น่ากังวลเป็นพิเศษคือฝนตกหนักที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ พี่น้องเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือตากพืชผลทางการเกษตรอยู่ต้องเร่งป้องกันความเสียหายจากฝนในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับ หาผ้าใบมาคลุมหรือรีบเก็บเข้าที่ร่มด่วนๆเลยครับ ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันในช่วงวันที่ หกถึงเก้า พฤศจิกายน ก็ต้องระวังเรื่องฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงคลื่นลมที่มีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวทะเลช่วงนี้อาจจะต้องเช็คสภาพอากาศให้ดีก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ตรงนี้แหละที่จะเป็นประเด็นที่อาจมีความเห็นแตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าพายุอ่อนกำลังแล้วไม่น่ากลัว แต่ในความเป็นจริงแล้วหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็สามารถทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้ ซึ่งอาจนำไปสู่สถานการณ์น้ำท่วมได้เช่นกัน ดังนั้นการเตรียมพร้อมรับมือไว้ก่อนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าหน่วยงานภาครัฐควรมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากพายุอย่างไรบ้าง และคุณมีวิธีการเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมอย่างไร มาร่วมแชร์ความคิดเห็นและประสบการณ์กันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ พวกเราทุกคนจะได้เตรียมตัวรับมือกับพายุคัลแมกีไปด้วยกันอย่างดีที่สุดครับ